뭐가 나왔다고 거기서. 겁나 험한 게.
EXHUMA ขุดมันขึ้นมาจากหลุมที่สุดของการขุดกับความสยองขั้นสุด ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่นบ้าภาษาหนัง by แอดโก้ บ่นบ้าภาษาหนังนะครับเพิ่งกลับมาจากการชมภาพยนตร์รอบสื่อเรื่องขุดมันขึ้นมา จากหลุม EXHUMA นะครับเป็นหนังเกาหลีเรื่องล่าสุดนะครับที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าก่อนที่จะไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้โอเคคุ้นหน้าคุ้นตาดารากันหลายๆคนเลยที่เอ่อเลยทีเดียวนะครับไม่ว่า จะเป็นดาราจากภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่เพิ่งดูไป Dog Day หรือจะเป็นคุณหมอหน้าใสจากซีรีส์เกาหลีที่ประกบซองเฮเคียวกับหนังเรื่อง The Glory แล้วก็น้องคนนี้จาก ภาพยนตร์เรื่องปรสิตนะครับเรียกว่าดาราระดับแถวหน้าของเกาหลีเลยก็ว่าได้นั่นคือเรื่องราวที่พอจะรู้คร่าวๆจากหนังเรื่องนี้นะครับส่วนที่เหลือไม่รู้อะไรเลย <laughs> แล้วก็ตัวอย่างก็ไม่ได้บอกอะไรเรามากด้วยนะครับแต่ต้องขอบอกเลยนะครับขอบอกความรู้สึกแรกก่อนเลยว่ามันสุดอย่างที่เขาโฆษณาจริงว่าขยองขั้นเออขออภัยครับสยองขั้นสุดสุดในสุดทุกศาสตร์ของความสะพรึงเลยอันนี้คือความรู้สึกแรกของผมแอดโก้นะครับเรียกว่าถึงได้อย่างสุดขีดสุดขั้วแบบไร้คำบรรยายจริงๆตัวอย่างเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ขอบอกเลยนะอยากให้ไปดูได้ด้วยตาคุณเองมากกว่าเพราะว่าหนังมันใช้คำว่ายอดเยี่ยมได้เปลืองมากจริงๆเริ่มต้นมาก็เหมือนมาจะอวยอย่างเต็มที่เลยนะครับแต่หนังเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวมาว่ากันถึงเรื่องราวที่เป็นข้อมูลจากทางค่ายแล้วกันนะฮะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเริ่มต้นที่ฉายแสงแอดเวนเจอร์นะครับผนึกกำลังกับ Sony Picture Entertainment นำเสนอภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญสยองขวัญเหนือธรรมชาติลึกลับที่ชื่อว่า EXHUMA ขุดมันขึ้นมาจากหลุมนะครับผลงานการกำกับโดยจางแจฮยอนนะครับกับผลงานที่ผ่านมาก็เป็นสวาฮานะฮะที่ตอนนี้กลับมาถึงบ้านรีบเปิดดูเลยเพราะมันยังอยู่ใน Netflix นะครับ พี่หมูแอดมินแอดเพจเออเลยแนะนำบอกว่าถ้าชอบเรื่องนี้นะลองกลับไปดูเรื่องนี้อาจจะไม่สนุกเท่าเรื่องนี้แต่ก็ถือว่าเป็นงานของผู้กำกับคนนี้ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับนำแสดงโดย ChoiMinsik นะครับแล้วก็ KimGoeun YooHaejin แล้วก็อีโคฮยอนนะครับดาราสี่คนระดับแถวหน้าของเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์เกาหลีที่เปิดตัววันแรกได้อย่างถล่มทลายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ประเทศเกาหลีนะครับโดยมีผู้ชมตีตั๋วชมภาพยนตร์เรื่องนี้กว่าสองล้านใบสองล้านใบภายในสี่วันแรกที่เปิดตัวนะครับกลายเป็นภาพยนตร์ที่เปิดตัวได้รายได้สูงสุดในเกาหลีประจำปี ส องพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับทำสถิติทำ <laughs> ขออภัยครับทำสถิติขายตั๋ว หนึ่ง ล้านใบแรกและ สอง ล้านใบแรกได้เร็วที่สุดแห่งปีด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังคงทำรายได้อย่างต่อเนื่องด้วยได้ข่าวมาล่าสุดจากทางค่ายนะฮะเขาบอกว่าทำรายได้แซงแล้วก็อันดับเนี่ยดูนภาคสองด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังทุบสถิติผู้จำนวนผู้ชมภาพยนตร์สูงสุดในวันเสาร์กว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน แล้วก็เป็นสถิติ จำนวนผู้ชมภาพยนตร์สูงสุดในวันอาทิตย์กว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คนภายในวันเดียวนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ได้จากทางค่ายนะครับที่เขาบอกมาเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของครอบครัวผู้มั่งคั่งที่ได้ติดต่อสองหมอผีนะครับฮาวาริม KimGoeun นะครับน้องจาก น้องจากปรสิตนะครับแล้วก็บงกิล คนทรงเจ้าที่เป็นรุ่นน้องของหมอผีคนแรกนะครับอีโดฮยอนคนนี้เพิ่งผ่านหน้าผ่านตาไปกับ คุณหมอหน้าใสจากเรื่องกอรี่ที่ประกอบกับซองไฮเคียวนั่นเองนะครับเพื่อที่จะภารกิจไปช่วยเด็กแรกเกิดของครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นมหาเศรษฐีโดยจะเงินเงินที่ไม่อั้นนะครับหลังจากที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์สุดอาถรรพ์อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวคุณปู่ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็หลานคน หลานหลานที่เพิ่งเกิดมานะฮะก็เหมือนกับร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุนะฮะ มีความรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อสบายตัวอย่างรุนแรงฮาวาฮาวาริมนะครับก็ได้สัมผัสถึงเงามืดของบรรพบุรุษที่คอยตามหลอกหลอนคนในตระกูลแล้วก็รู้สึกว่างานนี้ถ้าทางไม่ใช่งานเล็กๆแน่นะฮะก็เลยต้องกลับมาเกาหลีเพื่อขอความช่วยเหลือกับผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะฮะ โคคิมซองคิมซังด็อกนะฮะแล้วก็หมอผีปราบวิญญาณหรือสัปเหร่อโกนะฮะโกยองจึเอ่อโกยองกึดนะฮะคนนี้เพิ่งเจอแล้วก็คุ้นเคยกันกับหนังเรื่อง Dog Day ที่ซาบซึ้งแล้วก็สนุกกันไปเลยทีเดียวนะครับพวกเขาทั้งสี่คนนะครับก็เลยต้องเดินทางไปที่หลุมศพซึ่งเป็นหลุมศพของบรรพบุรุษของตระกูลนี้นะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ดินแดนลึกลับในหมู่บ้านที่รกร้างห่างไกลในเกาหลีแล้วก็ได้เริ่มเอ่อเริ่มทำการทำพิธีตามที่ความรู้ความสามารถของแต่ละคนมีมาอยู่กับตัวนะครับโดยการขุดหลุมฝังศพเพื่อบรรเทาอาถรรพ์จากบรรพบุรุษโดยที่หารู้ไม่ว่า เนื้อเรื่องต่อจากนี้มันมีอะไรที่ ใช้คำว่ายังไงดีล่ะฮะสุดๆ <laughs> ใช้คำว่าสุดๆนะฮะหนังเริ่มต้นเนี่ยจากที่เล่าไปก็คือเหมือน เหมือนหนัง ปราบผีหนังอะไรทั่วๆไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะก็ค่อยเล่ามาแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในสาขาของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องคนทรงเจ้าที่เป็นหมอผีหรือว่าตัวคุณหมอที่เป็นสินแสที่คอยดูฮวงจุ้ยหรือว่าจะเป็นสัปเหร่อโกแต่ละคนก็คือทำมาหา เขาเรียกว่าอะไรทำทำมาหากินใช้อาชีพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับนี่เนี่ยคิดว่าทำมาหากินแล้วกันอ่ะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะฮะแต่แต่ทุกคนทำไปด้วยความเคยชินจนเหมือนกับเอ่อเจอผีก็คงจะเจอผีแต่เล็กๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้ทำอะไรให้ต้องเอ่อซีเรียสหรือว่าต้องน่ากลัวอะไรมากมายแต่แต่กับครอบครัวนี้ นอกเหนือจากที่หนังเปิดให้เราดูในช่วงครึ่งแรกหนังเดินเรื่องเร็วนะฮะต้องขอบอกกันเลยว่าเดินเรื่องได้เร็วมากมาปุ๊บก็เข้าเรื่องแล้วก็ไม่มีการปูเรื่องนานแป๊บเดียวเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องจนมีความรู้สึกว่าโอ้ หนังแค่นี้หรือเปล่าเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเลยก็ไปดูล่าไปดูแล้วก็บรรพบุรุษ ของครอบครัวเนี่ยเหมือนมีความโกรธแค้นอะไรกับลูกหลานเหลือเกินเหมือนกับไม่ดูแลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งหิวโหยแล้วก็ หนาวเหน็บอยู่ในหลุมศพจนเมื่อหมอผีแล้วก็คนทรงเจ้าเหล่านี้ไปทำการเพื่อที่จะย้ายหลุมศพออกมามาทำการล้างล้างศพล้างอาบน้ำศพทำพิธีละพูดง่ายๆซึ่งในส่วนของส่วนของตรงนี้ทำออกมาได้ดีนะฮะอารมณ์แรกๆในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยอารมณ์เหมือนดู ร่างทรงของคุณโต้งบรรจงเลยฮะมีความรู้สึกเรียวมีความรู้สึกว่าเออแต่ละคนนี้มืออาชีพทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นคนทรงเจ้าที่ก็เออฮะถึงจะเป็นวัยรุ่น <laughs> แต่ก็ดูแล้วมีความเป็นมืออาชีพส่วนหมอผีสินแส นี่ดูแล้วก็รุ่นใหญ่เลยแต่ละคนก็ทำหน้าที่ของของตัวเองไปนะก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรก็ทำหน้าที่ไปแต่ที่ไหนได้นะฮะทำหน้าที่ยังไม่ทันเสร็จอาถรรพ์ต่างๆก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาเริ่มคลืบคลานเข้ามาหนังเริ่มจากเรื่องเล็กๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่กลับใส่เรื่องราวเข้ามาทีละขั้นทีละชั้นทีละชั้นเหมือนกับที่เขาไปขุดหลุมศพแล้วไปเจออะไรอยู่ใต้หลุมศพน่าบอกแค่นี้ด้วยกัน <laughs> ไม่อยากบอกมากเดี๋ยวจะกลายเป็นสปอยนะฮะคือหนังกับเนื้อเรื่องกับตัวหนังเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยฮะมันก็คือมีอะไรที่เป็นชั้นเป็นชั้นลงไปแล้วก็มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นซึ่งทำให้ทั้งสี่คนเนี่ย ต้องเรียกว่าเจอของจริงฮะไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเจอผีนะเพราะคงเขาคงจะเจอสิ่งลี้ลับแล้วก็เจอผีเป็นเรื่องปกติแล้วของจริงในที่นี้คือ ของจริงที่น่ากลัวจริงๆอะอะไรประมาณนั้นนะหนังทำออกมาได้สนุกสนุกมากฮะบอกบอกได้คำเดียวเลยว่าปกติจะไม่ค่อยชมหนังผีนะเป็นคนที่ดูหนังผีแล้วก็เฉยๆ จะบอกว่าเป็นคนไม่กลัวผี เป็น <laughs> คนไม่กลัวผีก็จะหาว่าขี้โม้ไปหรือเปล่านี่ก็นั่งคุยอยู่ นั่งคุยเงียบๆมืดๆแล้วก็ บรรยากาศก็วังเวงอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่เป็นคนเฉยๆกับหนังผีบอกได้เลยว่าเป็นคนเฉยๆกับหนังผี ดูแล้วมันน่ากลัวตรงไหนอะดูแล้วมันสนุกตรงไหนอะบางทีความน่ากลัวมันอยู่ที่ตัวผีที่พยายามบิ้วแต่ตัวผีพยายามบิ้วว่าผีมันน่ากลัวอย่างนั้นผีตัวนี้มันน่ากลัวอย่างนี้อะไรประมาณนี้แต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังเรื่องนี้มันมีความน่ากลัวเรามีความน่ากลัวในบรรยากาศที่เขาสร้างขึ้นมาก็ค่อยกดดันขึ้นมามีความสนุกในเรื่องของเนื้อเรื่องที่ไม่ได้เน้นว่าผีน่ากลัวแต่ มันมันมันไปไกลกว่านั้นเยอะฮะเอาเอาผีก็น่ากลัวนะใช้คำว่าผีได้หรือเปล่าเรื่องนี้หนังมันมีคำอธิบายอยู่ในในในตัวเนื้อเรื่องด้วยแล้วกันนะฮะว่ามันมีด้านมืดแล้วก็มีด้านสว่างแน่นอนเมื่อมีด้านสว่างนั่นก็คือเอ่อความสดใสเรื่องราวของชีวิตแต่ด้านมืดมันมีสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นนานพอที่จะกลายเป็นสิ่งลี้ลับที่มีพลังมากขึ้นเรื่อยๆอ๋อหนังช่วงต้นเขาก็อธิบายได้ดีนะ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงนะฮะที่พูดได้เลยว่าสนุกด้วยบทหลายครั้งนะฮะที่เรารีวิวหนังไปแล้วบอกโอ้เริ่มต้นมาดีพล็อตเรื่องดีดาราดีหลายๆครั้งมันมีสารตั้งต้นที่ชวนให้สนุกแล้วก็ชวนให้หนังเรื่องนี้น่าจะดีแต่สุดท้ายหลายๆครั้งพังเพราะบทแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เลยนะเรื่องนี้ดาราน่ะดีแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นแถวหน้าของระดับ ระดับแถวหน้าของเกาหลีนะฮะส่วน อะไรนะจะพูดว่าอะไรแล้วลืมเลย <laughs> จะบอกว่าหนังเรื่องนี้เริ่มต้นมาโอเคดาราผ่านอยู่แล้วใช่ไหมฮะส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเอ่อเราก็ยังไม่รู้อะไรมากจากตัวอย่างแล้วก็ตอนดูเนี่ยก็เหมือนเอ่อตามติดภารกิจของเราเอ่อคนสี่คนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสิ่งลี้ลับเนี่ยไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายด้วยบทนะฮะด้วยบทมันพาเราไปได้ไกลแล้วก็ด้วยบทที่ใส่รายละเอียดใส่ รายละเอียดที่เหมือนซ่อนไว้ตอนต้นเรื่องแล้วค่อยเอามาเฉลยตอนกลางแล้วก็เอามาเสริมตอนต้นคือเขียนบทเล่นละเอียดมากเนี่ยเนี่ยหนังเรื่องหนังหนังแบบนี้ฮะที่บอกว่าเออเฮ้ยอยากดูหนังบทดีๆเป็นยังไงเรื่องนี้เป็นตัวอย่างของหนังบทดีๆเรื่องหนึ่งเลยนะเพราะว่าโอ้แต่ละอย่างสี่คนนี้เขาก็เป็นดาราระดับแถวหน้าใช่ไหมฮะสามารถเกลี่ยบทออกมาได้ดีมากเลยเนื้อเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่กลับเพิ่มดีกรีความสนุกขึ้นทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแล้วมันบิ้วให้เรามีความรู้สึกว่า ระหว่างที่นั่งดูนะฮะ เหมือนกับปรบเมื่อไหร่เนี่ยรอปรบมืออย่างเดียวเลยถ้ามันจบนะกูรอปรบมือแน่ๆเลยคือมันมันสนุกแล้วก็มันวิวได้สนุกได้ตั้งแต่กลางเรื่องเป็นต้นไปแล้วก็กราฟแทบไม่แผ่วเลยนะ คือต้นเรื่องปูมาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะจบแต่ไม่จบมีอะไรมากกว่านั้นกราฟมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยมีพักเหนื่อยนิดนึงให้เอ่อผ่อนอารมณ์นิดเดียวจริงๆแล้วก็พีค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 ต่อไปเรื่อยๆจนจบนะฮะโอ้พูดได้เยอะเลยเรื่องนี้ <laughs> จะบอกว่าอวยก็ไม่เชิงนะแต่อยากชวนให้ไปดูกันที่โรงภาพยนตร์จริงๆฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องขุดมันขึ้นมาจากหลุมนะครับ EXHUMA นะครับเพราะว่าด้วยบรรยากาศของโรงภาพยนตร์ด้วยเสียงด้วยอะไรหลายๆอย่างมันดูแล้วชวนสนุกจริงๆนี่กะว่าจะไปซ้ำอีกรอบแน่ๆเลยเพราะนานๆนานๆจะเจอหนัง ใช้คำว่าหนังผีได้ไหมหนังผีหรือหนังปีศาจดีเรื่องนี้เอาว่าเป็นหนังสยองขวัญเขย่าขวัญระทึกขวัญที่ดูและสนุกนะฮะอยากให้ชวนไปดูกันเยอะๆเลย โอเคนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มารีวิวหลังจากที่ออกมาจากโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นความรู้สึกหลายๆอย่างเนี่ย มันพลั่งพลูออกมาจนบอกไม่ถูกเหมือนกันยังไงถ้าพูดอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะแต่ถ้าชื่นชอบกันยังไงอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งๆต่อๆไปนะครับวันนี้แอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังกับการรีวิวหนังรอบสื่อเรื่องขุดมันขึ้นมาจากหลุมนะครับ EXHUMA ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
뭐가 나왔다고 거기서. 겁나 험한 게.
EXHUMA ขุดมันขึ้นมาจากหลุมที่สุดของการขุดกับความสยองขั้นสุด ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
Okay. Bye. I love you.